นี่นะคะ กินอีกแล้ว ก่อนขึ้นเครื่องก็กิน อันนี้เป็นเป็นอะไรคะ
อันนี้น่าจะเป็นวุ้นเส้นหรือเปล่านะฮะวุ้นเส้นกุ้งนะฮะทั้งหมดนี้ประมาณ
เหมือนผัดวุ้นเส้นปะ
ประมาณสักห้าร้อยบาทนะฮะมีวุ้นเส้นกับมาม่าแล้วก็
สี่ร้อยยี่สิบบาท
ชาครับผมนะครับก็ ประมาณนั้นฮะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติก็อร่อยดีฮะ
ส่วนอันนี้มาม่านะคะ รสซีฟู้ด
ระวังร้อน
นี่นะคะ รสชาติก็ เหมือนมาม่าหมูสับ แล้วก็ได้กลิ่นสาหร่ายนิดๆนี่อันนี้มาม่า
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
อ่าตอนนี้เราอยู่ย่านซีเหมินติงนะฮะซีเหมินติงนี่ก็จะเป็นย่านเหมือนช้อปปิ้งนะครับก็เปิดดึกเหมือนกันนะครับตอนนี้เวลาประมาณสักเกือบเกือบตีสองของที่ไต้หวันนะฮะเราจะมากินนี่นะครับ
เอ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหรือเนื้อตุ๋นสักอย่างนะครับ
เหมือนหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นไม่รู้เห็นเขาบอกว่าเขาแนะนำมาว่าอร่อยร้านนี้อร่อยดี
นะฮะ อร่อยครับนะฮะเรา
ในชั่วโมงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้ว
ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบตีสองนะครับ
ลองชิมน้ำซุปดีเป็นไงบ้าง
ออกแนวเหมือนพวกยาจีนอ่ะ
เหรอ นะ
ตกชามละเก้าสิบบาทนะฮะ
ก็โอเคอยู่นะ
น้ำเป๊ปซี่ refill ฟรี
ใช่ ตักได้ฟรี refill ก็คือดีมากเลยค่ะ น้ำฟรี มีโค้ก มีน้ำแอปเปิล มีสไปซ์
มาถึงเย่หลิวนะฮะจะเป็น Yellowstone นะฮะก็จะอยู่ริมทะเลนะฮะเนี่ยฮะก็จะเป็นลักษณะแบบ อันนี้ค่าเข้าประมาณแปดสิบกว่าบาทนะฮะเพราะว่าที่ ค่าเงินของไต้หวันจะแพงกว่าเรานิดนึงนะฮะเนี่ยฮะ มันจะเป็นงี้ฮะเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ เนี่ย เป็นหินอย่างนี้นี่นะครับเนี่ยเป็นหัวเขาบอกว่าเป็นหัวเหมือน หัวของผู้หญิงนะฮะหัวของพระราชินีใช่
ควีนเออ เนี่ยเหมือนใส่มงกุฎ อันนี้จมูกปากค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เนี่ยนะครับ ก็สุดแท้แต่จะจินตนาการนะฮะว่ามันเหมือนรูปอะไรนะครับ ก็เรื่องแบบนี้นะฮะ
ป่ะ
แต่ว่า
แต่บรรยากาศดีเนาะ
อากาศตอนนี้ประมาณสักยี่สิบองศานะครับแต่ก็ฝนตก
คือไม่ร้อนแล้วก็ไม่อบอ้าวเนาะ
แต่ก็ฝนก็ตกปรอยๆนะฮะ
ปรอยๆแต่ก็ไม่อบอ้าวไง
นะฮะตอนนี้เราก็มาที่เย่หลิวนะฮะก็จะเป็นเนี่ยฮะมันจะเป็น เป็นดินนะฮะเป็น Yellowstone นะฮะเป็นหินสีเหลืองที่อยู่ตามแนว ชายฝั่งนะฮะ ก็เนี่ยฮะบรรยากาศก็เหมือนกับเรามาเที่ยวเกาะนะครับ อากาศก็จะประมาณสักยี่สิบองศา
เออเหมือนเจจู
นะครับ ก็จะคล้ายๆเกาะเจจูที่เกาหลีใต้นะ นะครับ
ข้างหลังก็เป็นภูเขา
ข้างหลังเป็นภูเขานะฮะนี่ฮะก็จะมีช่างภาพมาถ่ายรูปนะฮะ นะก็ ผมก็ยัง เอาอย่างตรงๆนะฮะตอนนี้ก็เห็น แบบดินเนินอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะแต่ก็ยังไม่เห็นว่า มันมีรูปอะไรนะครับ
นี่
ใช่ฮะใช่ฮะเนี่ยฮะมันก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมก็ยังมองไม่เห็นว่า ผมก็ยังมองไม่เห็นว่า
เขาถ่ายสวยๆให้เป็นอาร์ตอาร์ต
ไม่รู้แล้วแต่ผมก็ยังมองไม่เห็นว่ามันเป็นรูปอะไรเลยนะฮะ
มันไม่ได้เป็นรูปแต่ว่ามันแบบว่ามันเป็นแบบว่าธรรมชาติไงว่าแบบเอ้ยมันเป็นแบบมันขึ้นมาแบบนี้
อ๋อฮะฮะ โอเคฮะแสดงว่าผมอาจจะ ยังเข้าไม่ถึงฮะ ก็วิวก็ถือว่า สวยนะฮะ แล้วก็
ค่าเข้าไม่แพง
ค่าเข้าแปดสิบบาทประมาณแปดสิบบาทก็จะได้ชมวิวทะเลฮะนะฮะทะเลทั้ง
ภูเขา
อ่าภูเขาแล้วก็มี
แล้วก็จะมีนี่มีมิตรลินด้วย
อันนี้เป็นมิสเตอร์หลินนะฮะถ้าเกิดผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ผิดนะก็หมายความว่า เขาเนี่ยไปช่วยเด็กนะฮะในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบกว่าแล้วก็ถูกพัดเสียชีวิตนะฮะณตรงบริเวณนี้นะฮะ
ความตั้งใจของเขาคือ มาหาของกินนะคะ มาหาของกินนะคะ ความตั้งใจของเขา อันนี้เหมือนตลาดบ้านเราเลยเนาะใช่ไหม อร่อยมาก อร่อยมากเลยเหมือนของบ้านเราไหม
คล้ายๆแต่มีหลายรสมาก
เขามีหลายรสด้วยเหรอ
มีให้ชิมหน้าร้านค่ะ
อ๋อ เหมือนเยหลิวเขาจะน่าจะดังสาหร่ายนะคะ สาหร่ายเยอะมาก ขิงกินนะคะ แก้วละสามสิบบาท สามสิบ เป็นไงบ้างคะ
ร้อน
ร้อน
ร้อนค่ะ
เขาใส่น้ำตาลบ้างไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้ชิมนะแต่มัน
เอาหรอ
ก็พามากินอาหารทะเลนะฮะ
กินอะไรคะข้าวผัดไข่เนี่ยนะอาหารทะเล
ข้าวผัดไข่แล้วก็มีไม่แต่เดี๋ยวมาอีกหลายอย่าง
ต้นต้นถ่ายด้วยน้ำแข็งอ่ะ
นะฮะ ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่า
อันนี้ค่ะ
ราคาเท่ากับร้านอาหารเมืองไทยเลยฮะไม่ต่าง
โอ้ยโอ้ย
ไม่ต่างเลยฮะเหมือนเป๊ะ
อร่อยเหมือนกันเนาะรสชาติโอเคเลย ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ไหม
มีซีฟู้ดด้วยค่ะ
มีซีฟู้ดด้วยเออ
ที่
บอกเลยว่าถ้า
รสชาติ
ที่ว้าวคือมีซี
มาไต้หวันเนี่ยไม่ต้องกลัวอดตายนะฮะ
น้ำจิ้มเนี่ยคล้ายๆซีฟู้ดมาก
เพราะรสชาติเนี่ย
อันนี้เขาไว้ตักอะไรอ่ะ
รสชาตินี้อย่างกับกินที่เมืองไทยเลย ที่นี่ครับเป็นซาวเป็นซาซิมิแนวแนวนี้นะครับ นี่ก็เป็น fried rice นะฮะ
โอ้ตับปลา ตับปลานี่จ่อย
รสชาติเหมือนอาหารไทยนะฮะ ไม่ต่างเท่าไหร่
เป็นเหมือนทรายมัน
น่าจะเป็นปลาหมึกนึ่งนะคะ
มีกับน้ำจิ้ม
กับน้ำจิ้มซีฟู
ซีฟู้ด้
ด
เฮ้ยแต่ข้าวอร่อยดีไหมจ๊ะ
ที่ทำให้เราเจริญอาหาร อร่อยนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือบัวลอยเผือกกับ
เออแต่มันเผือกจริงไงเนาะ
กับบัวลอยฟักทองคือกินเข้าไปแล้วก็แบบมีความเป็นเผือกเป็นฟักทอง
อืม
อันนี้ไอติมถั่ว มีผักชีด้วยนะในไอติม
เป็นไอติมใช่ไหม
เป็นไอติมแล้วก็มีถั่วแบบโรยถั่วแบบ
อืม
อร่อยดีแปลก
มีหน้าตาอยู่ข้างนอกให้ไปดู หน้าตาน่ารักจัง
บรรยากาศก็เหมือนเรากึ่งกึ่งเดินอยู่ที่เยาวราช ก็เหมือนกับเป็นตลาดแบบ
แต่เขาสะอาดกว่านะ
ตลาดชุมชนโบราณครับ ก็ สะอาดครับ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกจะดีมาก
ใช่มันเฉอะแฉะไปหน่อยแต่ที่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะ
ฝนตก
แม่ค้าส่วนใหญ่ก็พูดไทยได้ด้วยนะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกตะกี้เขาเรียกเรา อย่างเงี้ย
เอ๊ะเขาเรียกเราเป็นหมา
ใช่ฮะตะกี้เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยงงฮะเอ๊ะเรียกใครวะเนี่ย
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
มีถังขยะนะ
อ๋อเหรออันนี้ข้าวมันไก่เหรอ
ก็แล้วนี้คืออะไรทำไมคนซื้อเยอะจัง
ไม่เคยกินตอบไม่ได้
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้คนซื้อเยอะอะคืออะไรรู้ไหมคะ
ลองกินลองกินลองกิน
ลองกินลองกิน ไข่มุกนะคะชานมไข่มุกแก้วแรกในไต้หวันนะคะ จืดมาก
น้ำแข็งเขาน่าอร่อยเป็นก้อนเล็กๆอ่ะ
จืดมากแต่ไข่มุกหวาน แบรนด์นี้ห่อนี้ ห้าสิบห้า
อันนี้ก็บัวลอย
ห้าสิบห้าเหรียญห้าสิบห้าดอลลาร์ นี่นะคะ ช่างกิน ธรรมชาติ
This is sesame. And sesame. Uh, this is plum tea set.
ที่สุด
Okay. Uh, okay. This is oolong tea.
นี่คือชานะ คะ
Uh, first, I show you make tea.
โอเค
The jasmine flower.
หอมไหม
Smell like a jasmine flower.
เหมือน flower เลย เหมือนดอกไม้ไหม
Cold. Uh, yes.
ดอกไม้
Like this.
เขาให้ดมกลิ่น
Excuse me.
อืม
Okay.
โอเค
The smell cup only one, just one put down. Okay. You can deliver friend. The next time drink.
ไงบ้างคะ เอาจริงก็ธรรมดานะ แต่ว่ามันได้บรรยากาศ
ใช่เหมือนแบบเหมือนได้บรรยากาศอะค่ะ พอ feel มาแบบจมูกแบบอู้อี้นะ
ใช่
พอได้ชาเราเราเข้าไปก็คือแบบโล่งสบาย
อืม ชาแบบคุณจ่อยนะคะ นี่นะคะ เขาใช้นิ้วเขี่ยแบบนี้นะคะ
ชาที่ได้รสชาติ
ใช่
ต้องใช้
แล้วก็อะไรใส่นะ
น้ำร้อน
น้ำร้อนใส่ไหม
น้ำร้อน น้ำร้อน น้ำร้อน
เอาทิ้งก่อนรอบนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทิ้งความขมแม่เลยว่า อืม
ใส่เยอะแค่ไหนวะ
รอบแรกเนี่ยเททิ้ง
ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านแมวนะฮะมืดตื้อเลยตอน